ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็น EP แรกของแอนเลยนะคะ ก็คือวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การติดโควิดที่ญี่ปุ่นว่าเราพบเจออะไรกันมาบ้าง ไปดูเลยค่ะ
ค่ะก็มาที่หัวข้อแรกเลยนะคะ เมื่อเราตรวจเจอโควิดที่สนามบินที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีขั้นตอนยังไงบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางครั้งแรกของเด็กๆทั้งสองคน ซึ่งสภาพ อ่าตอนนั่งเครื่องมาก็จะนั่งบนตัก แบบนี้นะคะ ก็คือนั่งตักป๊าป๊านี้เลย พอเรามาถึงที่สนามบินก็พากันกระเตงลูกไปยังจุดคัดกรองนะคะ หลังจากที่อ่ามาถึงจุดคัดกรองเขาก็จะต้องทำการอ่าเก็บตัวตัวอย่างแล้วก็ตรวจเอกสารทั่วไป พอเรารู้ผลว่าน้องอายผลเป็นบวกแล้วเนี่ย เขาก็อ่าแยกเราเนี่ย ออกจากกลุ่มผู้คนแล้วก็ไปอยู่ห้องตรงตมนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการเตรียมรถตู้ไปส่งเราที่โรงโรงแรม ซึ่งทางโรงแรมเนี่ยเขาก็มีการเตรียมอาหารเครื่องดื่มแล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นให้เราภายในห้องนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศภายในห้องนะคะ ห้องก็ไม่ได้แคบจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้กว้างมากนะคะ มีพื้นที่พอสำหรับ เล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ภายในนะคะ ก็เป็นห้องน้ำในตัว อืม แล้วก็ในที่โรงแรมเนี่ยค่ะ ก็จะมีหมอประจำอยู่ด้วยนะคะ ก็คือพอมาถึงโรงแรมเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้มีการจ่ายยาอะไรให้เรานะคะ เขาจะจ่ายให้ก็ต่อเมื่อเรามีอาการหรือเราร้องขอซึ่งเป็นมาตรการของที่นี่นะคะ ค่ะในส่วนของหัวข้อที่สอง เราเนี่ยได้ย้าย ไปอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากว่า น้องเอ๋ยมีไข้สูงก็คือ สามสิบเก้าจุดเก้า ซึ่งแอนได้ทำการให้ยาแก้ไข้น้องแล้ว แล้วก็ทำการเช็ดตัวแล้ว แต่ไข้น้องก็ยังไม่ลงก็เลยโทรไปคุยกับทางคุณหมอ ซึ่งทางคุณหมอก็ ติดต่อกับทางโรงพยาบาลให้ เพราะว่าด้วยความที่น้องอ่ะเพิ่งจะหนึ่งขวบสามเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไข้ถึง สามสิบเก้าจุดเก้า มันมีโอกาสที่จะช็อกได้ การที่อยู่โรงแรมเนี่ยอุปกรณ์มันไม่เพียงพอ จะให้ยาอย่างเดียวก็คงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยติดต่อกับทางโรงพยาบาล โดยเคสปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นนักท่องเที่ยวหรือบุคคลทั่วไป ไข้สูง เขาก็จะให้ยาลดไข้ ซึ่งถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเขาจะมีการประเมินแล้วก็ถามก่อนว่าคุณยินดีที่จะไปโรงพยาบาล ไหมถ้าไปเขาก็จะติดต่อกับทางโรงพยาบาลให้แต่ถ้าไม่ไปก็คือให้รักษาตัวที่โรงแรมต่อโรงแรมต่อ ซึ่งการไปโรงพยาบาลเนี่ยนักท่องเที่ยวจะต้องเป็นคนรับรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนะคะ อ่ะมาในเคสของแอนเคสของแอนเนื่องด้วยแอนเป็นวีซ่า วีซ่าแต่งงานแล้วก็น้องอ่ะเป็นสัญชาติญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยแอนกับน้องอายก็ได้ไปโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าถ้าไปคนเดียวก็จะลำบากเขาก็เลยอ่ะให้ไปทั้งหมดซึ่งพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเขาก็ทำการเจาะเลือดตรวจเลือดหลังจากนั้นก็ให้น้ำเกลือเด็กๆทั้งสองนะคะพอเจาะอ่าใส่สายน้ำเกลืออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็พาไปทำ ซี ที สแกนแล้วก็เอ็กซเรย์ปอด หลังจากที่เสร็จกระบวนการตรงนี้ก็พาเราเข้าไปยังที่พักนะคะซึ่งบริเวณที่พักเนี่ยก็เป็นเตียงเดี่ยว อ่าไม่ใช่เตียงเดี่ยวก็เป็นห้องห้องเตียงรวมห้องห้องรวมก็คือ ชั้นนั้นนะคะที่แอนอยู่อ่ะมันจะมีสองฟากฟากละหกเตียงซึ่งทั้งชั้นไม่มีคนไข้คนอื่นเลยนอกจากแอนกับเด็กสองคน น่าจะ น่าจะเป็นเพราะว่าไม่มีคนติดโควิดเลยหรือว่า อ่านักท่องเที่ยว ไม่มีด้วยแหละแล้วก็อ่า อ่าประชาชนที่อยู่ที่นั่นส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเกิดติดโควิดก็จะไม่ได้เข้าโรงพยาบาลถ้าเกิดอาการไม่ไม่ได้หนักเกินไป หลังจากอ่าเราก็เลยได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งพอไปอยู่โรงพยาบาลนับหนึ่งใหม่ค่ะวันแรกที่เราอยู่โรงแรมเนี่ยไม่นับเรามาเริ่มนับหนึ่ง วันที่หนึ่งใหม่ก็คือที่โรงแรมเลยเพราะฉะนั้นเราก็อยู่เออเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่ที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยู่โรงพยาบาลเพิ่มอีกสิบวันรวมกักตัวทั้งหมดที่เราโดนไปก็คือทั้งหมดสิบเอ็ดวัน ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศภายนอกนะคะที่เรามองผ่านจากหน้าต่างภายในห้องนะคะแล้วก็อันนี้ภายในนะคะก็ของเล่นก็จะเป็นพวกถ้วยโฟมที่เขาเอามาให้เราตอนเราทานข้าวนะคะแล้ว ก็ ของเล่นหลายๆอย่างก็คือ อยู่รอบตัวค่ะ ก็คือสิบวันที่เราอยู่เนี่ยมันค่อนข้างน่าเบื่อแล้วก็เด็กก็คงจะเบื่อด้วยคือมันออกไปไหนไม่ได้นอกจากอยู่ในเตียงที่มันเป็นแบบกรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ หยิบอะไรเล่นได้ก็หยิบค่ะ
โอเคค่ะมาในหัวข้อที่สามนะคะการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างก็ น้องเอ๋ยมาด้วยไข้สูง สามสิบเก้าจุดเก้า ใช่ไหมคะและในคืนนั้นเนี่ยน้องเอ๋ยก็ไข้สูงไปถึง สี่สิบเอ็ดจุดสอง พอถึง สี่สิบเอ็ดจุดสอง เนี่ย
ที่โรงพยาบาลญี่ปุ่นนะคะจะให้ยาแบบสอดทวารนะคะยาลดไข้แบบสอดทวารซึ่งยาตัวนั้นนะใช้สำหรับเด็กที่มีไข้สูงตั้งแต่สี่สิบองศาขึ้นไป เขาก็ทำการสอดไปที่ทวารนะคะก็คือน้องเอ๋ยอ่ะได้ทั้งหมดสองรอบเพราะว่ารอบแรกที่ได้ไข้มันลงก็จริงแต่ว่าลงแต่ก็ยังสูงอยู่เพราะว่าก็ยังอยู่ที่ สี่สิบจุดหก จนพอมาได้ครั้งที่สองไข้น้องเอ๋ยก็เลยลงมาอยู่ที่ สามสิบเก้า สามสิบแปด แต่ก็อยู่ประมาณนี้พออยู่ประมาณ สามสิบเก้า สามสิบแปด เนี่ยเขาก็ทำกะเขาก็จัดยาให้น้องเอ๋ยโดยที่ที่เนี่ยเขาจะจัดยาตามน้ำหนักจริงๆตามน้ำหนักจริงๆของเด็กซึ่งในตัวยานั้นนะคะก็จะมีทั้งยาแก้ไข้แก้หวัดแล้วก็เสมหะอยู่ในตัวเดียวกันซึ่งน้องเอ๋ยก็มีอาการไอซึ่งยาแก้ไอเขาจะเป็นแบบสติกเกอร์ที่แปะอยู่ด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าแล้วเนาะส่วนน้องอายน้องอายก็มาไข้ประมาณวันที่สามมาไข้อีกรอบหนึ่งวันที่สาม ก็ได้ตัวยาเหมือนกันตัวยาชนิดเดียวกันแต่อัตราส่วนการเวทจะต่างกันก็ก็อย่างที่บอกค่ะว่าที่นี่จะเวทให้ให้ยาเนี่ยก็คือตามน้ำหนักของน้องแล้วยาก็จะไม่เหมือนบ้านเรานะที่เป็นยาแบบเป็นน้ำไซรัปใช่ไหมคะที่นี่จะเป็นแบบเป็นผงซึ่งจริงๆแล้ววิธีการให้ยาก็คือจะต้องป้ายที่กระพุ้งแก้มแต่ด้วยความที่มือใหม่ไม่เคยไม่เคย ทานยาแบบนี้มาก่อนก็เลยของแอนก็จะใช้วิธีการผสมน้ำให้น้องนิดๆหน่อยๆแล้วก็ให้น้องทานซึ่งยามันน่าจะมีรสชาติแบบค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นน้องก็เลยทานง่าย ส่วนแอนแอนก็มา ได้ยาวันที่ สี่เพราะว่ามีไข้ เขาก็จ่ายยาให้ค่ะก็เป็นเม็ดแบบนี้ค่ะมีเม็ดสามก็เป็นเม็ดเล็กๆสามเม็ดก็ได้ยาประมาณสองวันกว่าๆแต่ว่ายาแก้อมก็ได้มาทั้งหมดสิบสี่เม็ดวันหนึ่งก็อมสี่รอบอืมก็จะมีแค่นี้ค่ะยารักษาซึ่ง ยารักษากับขั้นตอนการรักษาที่เนี่ยจะไม่เหมือนที่ที่ไทยก็คือที่ไทยพอรู้ว่าไปติดติดโควิดใช่ไหมคะก็คือตู้มให้ยาแบบโอ้โหอลังการมากก็คือมีทั้งยาฟาวิใช่ไหมคะแล้วก็ยาฟ้าทะลายโจรก็คือแบบกินยากันอ่วมมากแต่ที่นี่คือจะให้ก็ต่อเมื่อมีอาการถึงมีอาการอย่างแอนอย่างเงี้ยมีไข้ใช่ไหมคะเขาให้แค่สามเม็ดเท่านั้นอะแล้วพอไม่มีไข้ก็ก็หยุดให้ก็ไม่ให้ต่อแล้วแล้วก็มีการอ่ะ ตรวจเลือด อ่าประมาณวันประมาณวันที่เจ็ด ประมาณวันที่เจ็ดที่แปดนี่แหละค่ะคือคือแอนจำไม่ค่อยได้ ก็มาตรวจเลือดอีกรอบนึงแล้วก็เด็กๆก็มาเอ็กซเรย์ปอดกันอีกรอบนึงแอนรวมถึงตัวแอนด้วยก็คือมาเอ็กซเรย์เช็คปอดกันอีกรอบนึงซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย เป็นเท่าไหร่ก็ประมาณนี้เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นของน้องเอ๋ย ส่วนอันนี้ก็ของแอน แล้วก็อันนี้ก็ของน้องอายรวมเบ็ดเสร็จแล้วสามคนแม่ลูกประมาณสองล้านกว่าเยนสองล้านกว่าเยนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นเงินไทยก็หกแสนกว่าบาทแต่ต้องขอบคุณรัฐบาลญี่ปุ่นเลยนะคะที่ จ่ายให้เราค่ะ ก็คือเราไม่ได้จ่ายเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นรัฐบาลเป็นคนรับผิดชอบนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นประสบการณ์ โดยตรงของแอนนะคะ ก็ยังไงถ้ามีข้อผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็แอนก็จะทำคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก่อนจบก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ